เจ้าเมื่อได้ยินคำกล่าวอัญเชิญกิริ เอ่ยประทับผู้มณฑลพิธีอย่างครบ องค์เทพท้าวไทย ปุกสวรรค์โอสนันลั่นของชัยได้ตามมา มากษัตริย์ขัตยวงศ์อันเรืองเดชอีกทั้งขาวไทยเทเวศทั่วเจ้าจงเสด็จลงมาสู่มสรประชุมช่วยอำนวยอวยพระพรไทยให้แก่เรือนพระมุนีในบาครูบาอาจารย์เทพไทยเทวาขออัญเชิญวันทุกชั้นฟ้าจงลงมาชูช่วยอำนวยในสากลจงมาดลชูช่วยอำนวยชัยขออัญเชิญองค์ทุกสถานพิมานใหญ่จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยานขออันกรุณาธรรมโลกทั้งสามต่างสยบนบประนมขออัญเชิญเทวาทุกชั้นฟ้าคนเลิกให้เบิกอวยพรชัย อันให้สวรรค์และพระนิพพานของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะบนเทียนทองอีเประเถจะคาเมซึ่งสถิตอยู่ในกองบท ภูมิมาซึ่งสถิตปรากฏอยู่ในโรงสารพระภูมิเจ้าที่จะยาให้พร้อมเพรียงกันชละพละวิสเมอีกทั้งเทพยดเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองบึง เอา ย้ายสายสิญจน์
เอากาแฟก่อน
เอาหายังหนุนนี่กำเค ย้ายบาตรน้ำมนต์ไปด้วยย้ายให้ศีลไปด้วย
โอเค อยู่บนนั่งนู่นเลยครับ เกจิอาจารย์คณาจารย์32รูปก็อาการ32วันนี้ก็มีค่า เขาเรียกว่าบูชาครูบูชาเทพบูชาเทวดาครับฟัง
พุทโธสัพพัญญูตยาโนธัมโมโลกุตตโรวาโรสังโฆมังคปาลาโตใจ
ก็พระเนี่ยแหละ ครับโอเคพี่เชษฐ์อาจารย์เชษฐ์เชิญยิ้ม นี่ก็ มหาเศรษฐีเหมือนกัน มาจะนั่งมาจะนั่งมาจุดเทียน เขาเรียกว่านวหรคุณนะและเทียนวิปัสสีเทียนนวหรคุณนะครับแล้วก็เทียนน้ำที่นำหาสังประมาณ200 กว่าล้าน ใส่ไปแล้วก็เอาน้ำมาเติมในน้ำเทพมนต์เดี๋ยว
มังคระอัง วิปติปฏิปายาสัพพสวินาสายะปริตังภูตมังคระอัง
เอ ตารุเปเตริสิการตเตตังสาเน ตุมาจยัน ธรรมสมณกาโลอายัมปตันตา
ยานาคเตนะวิธินาจิตวามุนิโตตันเต
มีสิงคโปร์กับฮ่องกง 500 จีน 1,000
ภวตุเตชยมังคเลนะโปเรตวปารามิสัพพะปะโตสัพโพธิพุทธ
ชีวิต คืนนี้ต้องจุดยันเช้าอ่ะ เทียน
เตนะสัจวะเจนะปาราชิตาปาลังกิสิเสปะทาวิโภคาเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคานังยังธัมโมเมสารันังวะลังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุรัตนังพุทธสามังนาเกตัสสะโสติภวันตุเตยังกิจเจรัตนังโลเก
8 เข่งอ่ะ อ๋อนี่คือ 100ใช่ไหมครับอันนี้ 100 100 หน่อยก็ได้อาจารย์ฮะอาจารย์หยิบเทียนเข้ามาแล้วครับ อันนี้เสี่ยวเซียน เสี่ยวเซียน เป็นพิธีกรอันนี้อาทง ดังสุดละ เป็นพิธีกรดาราจีนดาราจีนครับดาราจีนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สังฆสาปานาเกตัสสะโสติภ
นี่กำลังดังเลย
ภาวนาปริตัสสะ
อันนี้ชื่ออะไรครับอาจารย์
นะครับ
ภาเวนะตัวติตังอุปัฏฐเวนะ
อันนี้หยุ่นครับผม
อันนี้จีนเนาะ
คตยะคพุทธนังปะปะกะหานิวัน
จีนอันนี้จีน อันนี้อะไรได้เข้าแสดงหนังใหญ่
ภารัสเมงละพระพุทธคุณังบุรพารัสเมงละพระธรรมเมตัง
พอได้เข้าแสดงหนังใหญ่ ก็ ถ้าเขามาทีเนี่ยคนติดตามเขามันเยอะ
รัสเมงละพระสังฆานังทุกขโรคพยังละวิวันชัย
แล้วสำนักเราเนี่ยมันเล็กอ่ะมันไม่สามารถที่จะต้อนรับคนเป็นพันนะ
มาเป็นพันไม่ได้
เยสัพ
ไม่
นะอาจารย์
พพุทธ
ได้ครับ
รัสเมงละพระพุทธคุณังอาคเนรัสเมงละพระธรรมเมต
อาจารย์ไหนๆก็เล่าแล้ว
ประเทศ
คุณังหรเดรัสเมงละพระธรรมเมตังหรเดรัสเมงละพระสังฆานังทุกขโรคพยังละวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวัน
พอ โควิด เขาก็ไม่ได้มา พอไม่ได้มาเสร็จเขาก็จะส่งชื่อมาอย่างเงี้ย คือเอาตรงๆว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมครับเพราะว่าสถานที่จอดรถก็ไม่มี สำนักก็ยังไม่
สัพพทานังสัพพลาภังละ
สถานที่มันไม่กว้างพอ
อาจารย์อันนี้เป็นพิธีอะไรแล้วลูกศิษย์มาจากประเทศ
ภวันตุเต ขันตัว
อันนี้คือ
ไหนบ้าง
สุรขันตัวปัจฉิมละสเมงละพระพุทธคุณังปัจฉิมละสเมงละพระธรรม
บูชาสี่หูห้าตาแก้บน ใครที่สำเร็จแล้วอ่ะ เขาจะส่งรายชื่อมาเพื่อให้ผมเนี่ย จุดเทียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้เขา
ปัจฉิมละสเมงละพระสังฆานังทุกขโรคพยังละ
ว่าผมได้แก้บนให้แล้วนะ
เขาเสียตังค์เท่าไหร่ครับอาจารย์
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
อย่างเงี้ยครับแล้วแต่ศรัทธาครับ
อาจารย์ยอดแก้บนวันนี้เยอะไหมต่างประเทศ
เสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลา
อ๋อยอดแก้บนต่างประเทศวันนี้ 1,500 ครับ
มีประเทศอะไรบ้างมีประเทศอะไรบ้าง
ภังละภวันตุเม
ครับ สี่ประเทศ
รักขันตัวสุรขันตัวพายัพละสเมงละพระพุทธคุณังพายัพละสเมงละพระธรรมเม
มี มาเลเซีย สิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันและจีนครับสี่ประเทศ
ส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรพวกนี้
ตังพายัพละสเมงละพระ
นะครับ
เขาทำอาชีพอะไรส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยผม
สังฆานังทุกขโรคพยังละวิวัน
ดารานักแสดง
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวัน
แล้วก็ ประกอบอาชีพค้าขาย ส่วนมากเป็นนักธุรกิจ ส่วนมากเป็นนักธุรกิจ
สัพพทานังสัพพลาภังละภวันตุเม
เขามีความเชื่อสี่หูห้าตามานานมากแล้ว คือบ้านเขาก็มี
ขันตัวสุรขันตัวอุดรละสเมงละพระพุทธคุณังอุดรละสเมงละพระธรรม
สี่หูห้าตาเหมือนกัน มีสี่หูห้าตาเหมือนกัน มีผีเสียมีสี่หูห้าตาเหมือนคล้ายๆกับเราเนี่ยผมเอาไปเผยแพร่มานานแล้ว
เมงละชัยเยสัพพทุกข์ สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพทานัง
20 ปีแล้วในต่างประเทศ แล้วก็คนไทยเราก็เยอะ เยอะ
ไม่ต้องเร็ว เธอบางนิดบางนิด เอามาอธิษฐานครับคุณเอมมี่คุณเชษฐ์ครับคุณเชษฐ์ก็รวยไป10 กว่าล้านกลัว ฝากเข้าไปทั้งนี้ทั้งนี้เลยนะอ้าวเอาละ
มุนเลสกายานังนาเทวทานโนเอวังตวังวิจัยโย ชัยยันสุชัยยามังคเลอาปาราชิตาบัลลังเกสิเสปตาวิโมคเล เสเกสาปาพุทธานังอาคาปะโตปะโมทาเตสุนากตังสุมังครังสตังสุติตังสุขาโนสุโตจัสสุเยทังพระมาจาริสุปทักขินัง
ครับเชิญด้านหลังเลยด้านหลังนะเข้ามาเลยนะข้างหลังนะมารับน้ำเทพมนนะเชิญนะครับเชิญครับเชิญครับ
กัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิทิเตปะทักขินานินากตังสุมังคลังสุปปะทังสุติตังสุขาโนสุโม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เล็กไปไหนเล็ก มาเข้าออกนี้ครับ ออกนี้ครับ ครับเชิญครับจากอาจารย์โต
จัสุเยวะ โนเอวะ วิชัยโยวิชัยยันสุชัยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังกิสิเสปทาโมพุทธมังคลมะกัมมาสปะทุขะพะมุจจเลธโมมังคลสัมพุทโธคัมมิโน
ผู้ที่สืบสานตำนาน ของครูบาล้านนาครับก็ถือว่าเป็นมงคลอาจารย์ขมังเวททั้งหลายเชิญเลยครับ ครับ ถือว่า เป็นมหาสัง
อายุธรรมมังคลมะอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยาตโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโตคโรคปยาเวลา
ครับครบสังอายุ
กูจะปลุกทางได้ผมได้จุกเครื่องมงคลทั้งหลายที่อยู่ที่นี่คือกาคือแข็งคือไม่ปิดมียำคือตามกำไพอังจุกเมี่ยงจุกประการ
สีพรหมบุตรพระฤาษีตุลีพรหมพระฤาษีกุจราชพระฤาษีปกิโนพระฤาษีมณีมุนีพระฤาษีสารพัง